สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ ASMOPPS วิชาภาษาอังกฤษให้กับน้องๆชั้นป .หนึ่ง สอง สาม ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะจ๊ะ เออ สามสิบ ข้อดูซิว่า วันนี้ดูเฉลยแล้วเราถูกไปทั้งหมดกี่ข้อนะคะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทอมพูดว่า I have to go home now. I have to go home now. เธอฉันต้องกลับบ้านอ่ะ ฉันต้องกลับบ้านก่อนนะ เพื่อนจะ react จะตอบกลับไปว่ายังไงได้บ้างนะคะ มาดู choice กันข้อ A บอกว่า Have you been there before? Have you been there before? เธอเคยไปที่นั่นมาก่อนไหมบ้านเธอนะ เธอเคยไปบ้านตัวเองมาก่อนไหม เป็นคำถามที่เราไม่ควรถามนะคะลูก บ้านเขาเขาอยู่ของเขาทุกวันนะ ข้อ A ไม่ได้เลย ข้อ B How long was it for? How long was it for? ไปนานแค่ไหน เขาไปบ้านก็อยู่กันไปยาวๆ อยู่ทั้งคืน เป็นคำถามที่ไม่น่าถามอีกแล้ว ถ้าไปเที่ยวอ่ะเออถามได้ไปนานแค่ไหนอะไรแบบนี้ ข้อ C It's still quite early. It's still quite early. ยังเร็วอยู่เลยอ่า early เป็นคำที่เด็กอะชอบแปลว่าเช้า early ไม่ได้แปลว่าเช้านะจ๊ะ early แปลว่าก่อนเวลาที่ควรจะเป็นเร็วกว่าปกติ เออ เร็วกว่าปกติ สมมติว่า เออควรจะต้องกลับบ้านห้าโมงเย็น เพื่อนคนนี้บ่ายสามโมงครึ่งก็พูดขึ้นมาแล้วว่าวิฉันต้องกลับบ้านก่อน เฮ้ย it's still quite early ค่อนข้างเร็วกว่าเวลาที่ควรจะเป็นนะเธอ ทำไมมันมีอะไรหรือเปล่า It's still quite early. Still เนี่ยแปลว่ายังคง quite แปลว่าค่อนข้างนะคะ ยังยังไม่ถึงเวลาเลยนี่ยังเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะ อ่า นี่คือ react ของเพื่อนหรือเปล่า และข้อ D dog สุดท้าย เธอฉันต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ I will be back soon. I'll be back soon. เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ เธอจ้า A B C D ข้อไหน ตอบข้อ C จ้า ไปเร็ว กลับเร็วจังเนาะวันนี้ It's still quite early ยังเร็วอยู่เลยเนี่ย ยังยังไม่ถึงเวลาเลย It's still quite early นะคะจำไว้ว่า early ไม่ได้แปลว่าเช้า early แปลว่าก่อนเวลาที่ควรจะเป็น ถ้านัดกันบ่ายสอง น้องมาตอนบ่ายโมงครึ่ง อันนี้ก็คือ early เหมือนกันนะคะ ไปข้อสอง แจ็คกับชิล่าคุยกัน Whose phone is that? Whose phone is that?
Whose คือของใคร ถามเจ้าของจ้า ก็ต้องตอบเป็นเจ้าของสิจ้า ข้อไหนดี It's not there wasn't it? It's me และ It's my brother's ข้อนี้ตอบข้อ D dog ค่ะ It's my brother's apostrophe s ตรงนี้ก็คือแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ ของของพี่ชายฉันเอง จริงๆอ่ะมันควรจะมีคำนามต่อด้านหลัง ก็คือ It's my brother's phone แต่เราละคำว่า phone ตรงนี้ไว้ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าคุยเรื่องโทรศัพท์ ก็ไม่ต้องเอ่ยคำว่าโทรศัพท์ซ้ำรอบรอบสองก็ได้ It's my brother's ได้นะคะ ทีนี้อาจจะมีบางคนพุ่งไปตอบข้อ C ข้อ C เนี่ยจะถูกถ้าเปลี่ยน me เป็นอีกคำหนึ่ง It's me คือฉันเอง แต่เขาถามว่าของใครต้องตอบว่าของฉันเอง ไอ้คำแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้คือคำว่า it's mine it's mine ของฉันเอง หรือ it's my phone ถ้าจะใส่คำนามตามหลังเนี่ย my ก็จะเป็น my my ถ้าไม่มีนามตามหลังมาคำเดียวจบก็ mine it's mine ถ้าแบบเนี้ยถึงจะตอบได้ข้อ C นะคะ เพราะฉะนั้นเบอร์สองตอบ D dog ไปเลยจ้า ไปต่อที่เบอร์สาม Jamie กับ Helen คุยกันค่ะ There weren't any more tickets for the match. There weren't any more tickets for the match. ไม่มีตั๋วสำหรับการแข่งขันเหลือแล้ว หมด ตั๋วหมด Match คือการแข่งขัน เอ่อเป็นคู่เป็นสองทีมแข่งกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตั๋วหมดแล้วอะเธอไม่เหลือแล้ว เพื่อนจะตอบว่าอะไรดี That's a pity. It isn't enough. That's it. I hope so. คือถ้าเราอยากดูบอลแล้วเราไปซื้อตั๋วแต่ตั๋วหมด เราก็ควรจะต้องรู้สึกผิดหวัง และในสี่ choice นี้นะคะหนึ่ง choice ที่แสดงอาการผิดหวังก็คือข้อ A ค่ะ That's a pity. That's a pity คำนี้แปลว่าน่าเสียดาย น่าเสียดายจังเลย อดดูเลยนะเนี่ย That's a pity อือฮึ เอ่อ it isn't enough เป็นคำที่ดูทะแม่งมากมาวางตรงนี้นะคะ คือเอ่อใช่ตั๋วมันไม่พอ enough เนี่ยมันแปลว่าเพียงพอ แต่ว่า แต่ว่าเธอจะพูดข้อข้อเท็จจริงขึ้นมาทำไมในตรงนี้ เพื่อนก็รู้อยู่แล้ว ทุกคนรู้อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดก็ได้ว่าตั๋วมันไม่พอ รู้อยู่แล้วคำว่าไม่เหลือตั๋วแล้วเนี่ยก็แปลว่ามันไม่พอต่อความต้องการนั่นแหละ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือประโยคข้างบนน่ะมาเป็น past สี่เอ่อมาเป็น past simple นะคะ ก็คือเป็นรูปอดีต ใช้ were เนี่ยเป็นอดีต เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดไปแล้วอ่ะ แล้วเรามาเล่าย้อนให้เพื่อนฟัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ควรจะเป็นอดีตตามไปด้วย ข้อ B ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ ไปข้อ A จ้ะ That's a pity น่าเสียดายจังเลย ไปที่ข้อสี่ค่ะ เอมี่กับเอมม่าคุยกัน เอมี่เอมม่า <laughs> Let's go to the park. It's so nice there. ไปสวนกันเถอะ น่าจะดี ที่นั่นอ่ะ อากาศดี บรรยากาศดี ไปสวนกันเถอะไป เอมม่าตอบว่า Of course. Can I take my little brother with me? แน่นอนไปสิ แน่นอน of course แน่นอนแปลว่าไปนั่นแหละ เขาชวนไปเราก็โอเคได้แน่นอนไปเลย แต่ว่า can I take my little brother with me? ขอพาน้องไปด้วยได้ไหม น้องชายของเรานะคะ เอมี่เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าไม่ได้ เอ่อ ถ้าไม่ตอบว่าได้ ก็ตอบว่าไม่ได้ มันมีอยู่สองทางให้ให้ตอบอะ ขอพาน้องไปด้วยได้ไหม ได้ ขอพาน้องไปด้วยได้ไหม ไม่ได้ แต่ทรงไหนดีต้องอ่านต่อนิดนึง We'll have a good time there. We'll have a good time there. เราจะต้องมีความสุขสนุกมากแน่ๆเลย Have a good time แปลตรงตัวตรงตัวก็คือมีช่วงเวลาที่ดี ซึ่งเอ่อพูดพูดภาษาง่ายๆก็คือสนุกอะจ้า สนุก เราจะต้องสนุก มีความสุขกันมากๆ อ้าว มันเป็นในทางบวกนะเธอ เธอว่าเขาให้น้องไปไหมอะไปสิ ไป เออ ข้อไหนดีจ๊ะ มันไม่มีตอบ yes ตรงๆ แต่ว่าข้อที่เป็นในทางว่า โอเค ไปได้ก็คือข้อ A ค่ะ certainly certainly แน่นอน มาได้เลย น้องชายเธอพามาได้เลย certainly ส่วนข้อ B I don't think so ข้อ C of course not ข้อ D dog I'm afraid I can't อันนี้มันเป็นปฏิเสธหมดนะคะ B กับ C เนี่ยเป็นในทางปฏิเสธว่าคงจะไม่ได้ แต่ D dog เนี่ย I'm afraid I can't ฉันเกรงว่าฉันจะไม่ได้ อันนี้ผิดประธาน เพราะว่าถาม I ต้องตอบ you ฉันพาน้องไปได้ไหม ฉันเกรงว่าเธอคงจะพาน้องไปด้วยไม่ได้ ผิดประธานไปนิดหนึ่ง D dog ก็เลยไม่ใช่ ข้อนี้ตอบข้อ A ไปนะจ๊ะอืมมาต่อกันที่ข้อที่ห้าค่ะเอ่อ Mary ถามว่า Can I borrow your pen for a moment? Can I borrow your pen for a moment? ขอยืมปากกาเธอสักแป๊บได้ไหม โอเค ซึ่งได้ไม่ได้แล้วเพื่อนตอบขอบคุณไปแล้วนะคะ Thank you ขอบคุณนะ แปลว่าน่าจะให้ยืม แล้วข้อไหนที่เป็นแบบว่า เออเออได้ได้ให้ยืม You must not a bit thanks It's up to you และ sure here you are ถ้าให้ยืมต้องตอบว่า sure here you are ข้อ D dog ค่ะ แน่นอน และไอ้ here you are ตรงนี้ก็คือเอาไว้พูดตอนยื่นของ เอานี่จ้า <laughs> นี่จ้า เอาไปเลยจ้า ยื่นของให้ here you are นะคะ ข้อ C ขอพูดถึงข้อ C หน่อย it's up to you up to someone ในที่นี้หมายถึงแล้วแต่ แล้วแต่เธอเลย ซึ่งบางทีเวลาพออยู่ในบทสนทนาแบบนี้นะคะ แอบตีความยากนิดนึงว่า เธอขอยืมตังค์สักสองล้านเนี่ย มันก็แล้วแต่ แล้วแต่เธอ พูดแบบนี้คือให้หรือไม่ให้คะเนี่ย เออ พูดยากนะ สรุปแล้วว่าจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืมกันเนี่ย เออ it's up to you แปลกๆนะ มันต้องแล้วแต่เจ้าของเงิน แล้วแต่เจ้าของปากกาสิ แล้วจะไปแล้วแต่คนยืมได้ยังไง ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ มาทาง D dog ดีกว่านะคะ Sure here you are เอาไปเลยปากกา ฉันให้เธอยืมจ้า ข้อที่หกค่ะ เจสซี่กับจอห์นคุยกัน Can you help me with this work? Can you help me with this work? ช่วยฉันทำงานนี้หน่อยได้ไหม I'm afraid I can't. I'm very busy now. เกรงว่าจะไม่ได้อะเธอ พอดีว่ายุ่ง ยุ่งมากเลย คงช่วยไม่ได้ เจสซี่พูดอะไรมาหนึ่งอย่าง แล้วจอห์นตอบว่า yes certainly ได้ <laughs> รอบนี้บอกได้ I think I will be free in an hour. ฉันว่าฉันน่าจะว่างในอีกสักหนึ่งชั่วโมงอ่ะอ๋อในตอนแรกว่าไม่ได้ รอบนี้บอกว่าได้แต่ขออีกชั่วโมงนะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะ อ้าวเจสซี่จะต้องมีการต่อรอง เจสซี่ผู้ไม่ยอมแพ้ มาขอความช่วยเหลือแล้วเพื่อนเพื่อน say no เจสซี่ผู้ไม่ยอมแพ้พูดอะไรไปสักอย่างเพื่อนถึงมา say yes ได้อ้าวมาดูกันนะคะว่าเจสซี่พูดว่าอะไรข้อ A Can you help me tomorrow? งั้นช่วยเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ วันพรุ่งนี้กับอีกหนึ่งชั่วโมง คือคนละเรื่องกัน ผิดผิดเวลาไปนิดหนึ่ง ข้อ A ไม่ค่อยน่าเลือกเท่าไหร่ ข้อ B Can I come a little later? Can I come a little later? ฉันฉันขอมาหลังจากนี้อีกสักแป๊บค่อยมาใหม่อ่ะได้ไหม later คือภายหลังนะคะ หลังจากนี้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันค่อยมาใหม่อ่ะจะได้ไหม ได้ไหมล่ะ Yes certainly อีกสักชั่วโมงค่อยมาใหม่แล้วกัน เอ้ยดูเข้าท่าไหม ดูเข้าท่านะ ไปเช็ค C กับ D ก่อนนะคะ ข้อ C บอกว่า when will you be free? When will you be free? เธอจะว่างเมื่อไหร่ คำถาม when เนี่ย คำถาม ดับเบิลยู เอช เนี่ย เป็นคำถามที่เราถามมาแล้วเราต้องตอบเป็นข้อมูล ไม่ใช่ตอบเป็น yes no คำถาม yes no จะขึ้นต้นด้วย verb ช่วย is am are do does can will พวกเนี้ยเป็น verb ช่วย แต่คำถามประเภท ดับเบิลยู เอช what when where why ต้องตอบเป็นปลายเปิด มันเป็นคำถามปลายเปิดตอบเป็นข้อมูลกว้างๆไป หลากหลาย เพราะฉะนั้นไม่เข้ากับคำตอบค่ะ ก็ตอบเป็น yes มาเราถามว่าเธอว่างกี่โมง เธอว่างเมื่อไหร่ ใช่จ้า มันก็ไม่เข้ากัน ข้อ C ไปด้วย ข้อ D ก็จะไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่าใช้ when เหมือนกันอีกนะคะ ก็เลยตอบข้อ B ดีที่สุดจ้ะ Can I come a little later? เดี๋ยวค่อยมาใหม่หลังจากนี้ได้ไหม Yes, certainly. I think I will be free in an hour. อีกสักชั่วโมงค่อยเจอกันใหม่ ฉันน่าจะว่างนะ เออนะ ไปต่อที่ข้อ เจ็ด นะคะ เป็นการเติมคำศัพท์ลงไปในช่องว่าง เบอร์เจ็ด He was from walking all day yesterday. He was from walking all day yesterday. เดินทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ เขาก็เลยทำไมจากการเดินมาทั้งวัน Tired, angry, busy, strong และคำตอบที่ถูกต้องคือ tired ค่ะ ข้อ A เหนื่อย tired คำนี้ออกเสียงว่า tired ตัว R มันอยู่หลังตัว I เราไม่พูดว่า try นะ แล้วเราก็ไม่พูดว่า tired ด้วย ไม่อ่าน red นะจ๊ะ tired tired อือฮึแปลว่าเหนื่อย angry นี่โกรธ โมโห busy นี่ยุ่ง แล้วก็ strong นี่แข็งแรงเขาเหนื่อยจากการเดินมาทั้งวันจ้า ข้อที่ แปด นะคะ On Saturdays we usually จุดๆ the shopping and clean the house ในวันเสาร์แล้วก็เป็นเสาร์แบบเติม s ก็คือทุกๆวันเสาร์เราปกติแล้วพวกเราก็จะไปช้อปปิ้งกันแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน แต่ว่าเราใช้ verb ตัวไหนกับ the shopping ดี เรามี go the shopping do the shopping take the shopping make the shopping ใช้ verb ตัวไหนดี และข้อนี้ตอบ do the shopping ข้อ B ค่ะ do the shopping พี่เชื่อว่ามีหลายคนไม่ได้ตอบ do เธอไปตอบ go กันใช่ไหมสารภาพมาสิ go shopping ก็ได้แต่อย่าใส่ the ให้พูดว่า go shopping แค่นี้นะคะ do the shopping go shopping แปลเหมือนกันก็คือไปซื้อของ go เนี่ยมันบวก verb ing ได้แล้วมันก็จะแปลว่าทำมันมันจะแปลเป็นกิจกรรมไปทำกิจกรรมนั้นๆ เช่น go swimming ไปว่ายน้ำ go jogging ไปวิ่งออกกำลังกาย go hiking ไปปีนเขาแบบเนี้ยก็คือ go บวก verb ing จะเป็นกิจกรรมนะ แต่ถ้าเราเอา shopping มาใส่ the แล้วมันเป็นคำนามไปเสียแล้วเราก็คือใช้คู่กับ do นะคะ เป็น do the shopping ทีนี้ ทีนี้ขอพูดนิดอันนี้นิดนึงก็คือ do กับ make แปลว่าทำทั้งคู่มันต่างกันยังไงจ๊ะ do กับ make เอ๊ะ do กับ make อันนี้พี่ก็เคยพูดในห้องในการสอนในห้องสดที่ JIRANKIT Tutor บ่อยๆนะคะ do กับ make ต่างกันยังไง แปลว่าทำทั้งคู่ do คือทำกิจกรรม make คือการทำแบบสร้างแบบผลิต อ่า do คือทำกิจกรรม เช่น do shop do the shopping ไปซื้อของ น้องไม่ได้ผลิตอะไร น้องไม่ได้เป็นคนผลิตสินค้าด้วย น้องแค่ไปซื้อมันมา เป็นกิจกรรมการซื้อของ do exercise ออกกำลังกาย น้องก็ไม่ได้ผลิตอะไร ผลิตเหงื่อนี่นับว่าเป็นการผลิตไหม ไม่นะคือเราไม่ได้ผลิต exercise เรากระทำการ exercise เราทำกิจกรรมนะคะ หรือแม้กระทั่ง do homework do homework ทำการบ้าน เราเรามองว่าการบ้านเป็นกิจกรรม เด็กอาจจะคิดว่าพี่คะแต่ครูสั่งให้หนูไปประดิษฐ์งานส่งครูนะ มันก็เป็นการสร้างการผลิตหรือเปล่า สร้างการบ้านไง ไม่ใช่ค่ะ คนสร้างการบ้านน่ะคือครู คนสร้างการบ้าน คนสร้างให้มันมีขึ้นมาน่ะคือครูอาจารย์ของเรา แล้วเราทำอะไรกับมัน เราทำตามโจทย์มัน เนี่ยถือเป็นกิจกรรมของเรา เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะคะ เราเป็นผู้ทำตามโจทย์มันไป บางทีครูอาจจะสั่งการบ้าน อ้าวนักเรียนทุกคนจงไปนั่งสมาธิ เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นมีต้องผลิตอะไรเลย ทีนี้ make make ใช้กับการสร้างการผลิต เช่น make uh make a model ต่อโมเดลหุ่นโมเดล สร้างโมเดลขึ้นมา make a cake ทำขนมเค้ก ก็มีการสร้างมีการผลิตแบบนี้ make จะใช้แบบนั้น make a story make a story สร้างเรื่องขึ้นมา จากที่มันไม่มีอะไรก็สร้างขึ้นมา นี่คือความแตกต่างระหว่าง do กับ make นะคะ เพราะฉะนั้น shopping เธอไม่ได้ผลิตอะไร เธอไม่ได้สร้างอะไร เธอแค่ไปหยิบมันมาแล้วก็มาจ่ายตังค์ใช้ do the shopping อ่ะ ข้อสุดท้ายของ section นี้เบอร์เก้า Good food is for maintaining a healthy body. Good food is for maintaining a healthy body. อาหารที่ดีมันทำไมสักอย่างเพื่อการ maintain maintain มาคำนี้ maintain แปลว่าอะไร แปลว่าคงไว้รักษาไว้ Keep นั่นเองอ่าอาหารที่ดีมันจุดๆๆเพื่อการรักษาร่างกายให้สุขภาพแข็งแรง healthy อยู่เสมอ อาหารเป็นสิ่งที่ เติมคำในช่องว่างเป็นภาษาไทย อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญดี มีประโยชน์จำเป็น มันต้องมาทรงนี้ มาดูใน choice เรามีอะไรบ้าง unpleasant comfortable necessary careful อู้สี่ choice เนี้ยมีหนึ่ง choice ที่ใกล้เคียงกับคำที่พี่ขวัญไล่มาให้ฟังเมื่อกี้นี้อยู่นะ และนั่นก็คือข้อ C ค่ะ necessary อาหารที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นต่อการคงสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไว้อยู่เสมอนะคะ unpleasant ข้อ A แปลว่าอะไร pleasant นี่คือน่าพอใจ ใส่ un เข้าไปข้างหน้า ซึ่งแปลว่าไม่ ก็จะแปลว่าไม่น่าพอใจ ไม่น่าพึงพอใจ หรือบางทีมันจะแปลว่าขัดหูขัดตา ขัดหูขัดตา เออ เป็นภาพที่แบบขัดหูขัดตาดูแบบไม่น่ามองเลยประมาณเนี้ย unpleasant คือในแง่นั้น ข้อ B comfortable comfortable คำนี้แปลว่าสะดวกสบาย เฮ้สบาย สบายนะและสุดท้าย careful ก็คือระมัดระวังค่ะ careful ระมัดระวัง โอเค